สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อาจจะมองภาพว่าเป็นภาพอยู่ในที่ร่มเงา
มืดใช่ไหม
เออ ไม่มืดหรอก อยู่ในแนวป่าครับ ปลูกป่าไว้ เป็นแนวขึ้นไปเลยครับ เป็นไม้ใหญ่ ไม้ยาง ไม้อะไร สะเดาช้างไปโน่นเลยครับท่านผู้ชม
ไม้พะยูง
แล้วก็มีหวายที่เขาใช้บ่ง
บ่งต้อ
บ่งต้อด้วยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ หวายตะค้าตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ครับ ภารกิจวันนี้เราก็จะมาตรงนี้ครับท่านผู้ชม คุณเน่งทำอะไร
มาเอาหน่อไม้
เอาหน่อไม้ จะไปดอง เอาหน่อไม้ไปดอง
จ้ะ
หน่อไม้อะไรอ่ะ
หน่อไม้กิมซุง
กิมซุงทนแล้ง
ไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุงทนแล้ง
มาคนเดียวไม่ได้ ต้องเอาคนป่วยมาเป็นเพื่อน กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก
อยู่ในแถวกอไผ่
อ่ะ มา มาดูตัวต้นไผ่หน่อย หน่อไม้หน่อย
หน่อใหญ่ไหมล่ะเนี่ย บินหมดแล้วเนี่ย
โอ้
อันนี้ยังไม่บิน
หน่อไม้บินคือเป็นยังไง
บินก็คือมันขึ้นสูงไปไง
อ๋อ เขาเรียกหน่อบิน
เนี่ย อันนี้มันบินขึ้นไปแล้ว แต่เราเอาไปดองได้
เอาไปดอง
เนี่ย กำลังเนี่ย กำลังขาย
อ๋อ ขายสดได้
ขายสด
อันนี้เป็นกอนี่เราปลูกไว้กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็หลายปีแล้วนะ
นะ เป็น 10 ปีเนาะ
ตั้งแต่เราซื้อที่ระยะแรกนั่นแหละ
โอ้ นี่ก็บินแล้วครับท่านผู้ชม นี่บิน มันต้องเคลียร์ข้างพื้นที่นี้ออก เอาหน่อที่บินไปก่อนเนาะ
นู่นทางนู้นสวยเนี่ย อันเนี้ยเขาขาย
สวย
เห็นว่าขายกิโล มันก็
กิโลมาแล้วไม่แพงนะ
ตอนนี้ไม่แพง
มันเยอะมาก
เนี่ย
อ๋อ อย่างนั้นกินสดได้
ไม่สดไม่ได้หรอก ต้องไปทำกับข้าว
เอ้ย ต้องทำกับข้าว ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าที่เราไม่กินหน่อไม้กันครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะคุณเหน่งไม่กินหน่อไม้ ด้วยว่ากระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีเนาะ มีกรดยูริกเยอะอย่างที่ว่านั่นแหละ
แต่มันอร่อยมาก
แต่มันอร่อย <laughs> เอาว่ากันไปครับ วันนี้จะต้องจัดการแล้วครับท่านผู้ชม เก็บหน่อไม้ไป ตัดสักหน่อสิ
เอาที่บินเนี่ยแหละเนาะ
เออ เดี๋ยว
เราจะได้เอาไปดอง
เอาเลย
ดองได้อยู่
ระวังนะ ไอ้มันมีกิ่งเล็กๆ อยู่ข้างหน้านะ ตัดเลยครับท่านผู้ชม ได้สักห้าหน่อมั้งวันเนี้ย ที่เอาที่มันบินๆ ไปก่อน แต่ไอ้เล็กๆ ก็ไว้ก่อน ให้มันยาวขึ้นมาก่อน ก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม เพราะว่าในตลาดนี่ตลาดเต็มไปหมดเลย
เออ
เราก็ต้องใช้วิธีนี้เอาไว้สำหรับผู้ที่ชอบหน่อไม้ดองนะครับท่านผู้ชม อ้าว ขอบคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า